เมื่อวันนี้ได้มีการแข่งขันนัดชิงชนะเลิศ ซี โอ เอ ครั้งที่ แปด ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะ และตามธรรมเนียมก็คือทีมงานจะมีการออกมาประกาศ roadmap หรือตารางการอัปเดตสำคัญในปีนั้นๆว่าจะมีอะไรที่รออัปเดตอยู่บ้างสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ไม่ได้ดูสดเนี่ยไม่ต้องเสียใจไปครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะทำการรวบรวมทั้งหมดเลยว่า Develop มีการประกาศอะไรมา และจะมีอัปเดตอะไรที่รอเราอยู่ครับและในวันนี้ผมมีร้านเติมเกมราคาถูกจะมาแนะนำกับ Richman Shop โน หนึ่ง เรื่องการเติมเกม เติมเกม Identity V ในราคาถูกผ่อนได้มีเงินคืน กระดุมแดงเข้าไว เติมเกมผ่านเว็บรับ Richman Coin นำไปเป็นส่วนลดได้ หรืออยากผ่อนจ่ายก็ทำได้นานสูงสุด สิบ เดือน พร้อมบริการเกมชั้นนำให้เลือกเติมอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและ Line ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกมถูกผ่อนได้มีเงินคืนต้องที่ Richman Shop เท่านั้น โอเค ก่อนที่เราจะไปเริ่มคลิปนี้การต้องแสดงความยินดีกับทีม Zeta Division ตัวแทนจากประเทศญี่ปุ่นที่สามารถคว้าแชมป์ ซี โอ เอ ครั้งที่ แปด นี้ไปครองได้นั่นเองครับ ด้วยฟอร์มการเล่น Hunter ที่ดุดันและ Survivor ที่มีการประสานงานกันได้อย่างยอดเยี่ยม ไม่แปลกใจครับที่ทีม Zeta Division จะสามารถคว้าแชมป์ปีนี้ไปได้นั่นเอง โอเค คราวนี้เรามาดูกันที่ Roadmap หรือตารางการอัปเดตในปีนี้กันบ้างว่าทีมงานมีอะไรรอพวกเราอยู่บ้าง ซึ่งวันและเวลาในการอัปเดตเนี่ยผมอาจจะยังไม่ได้ลงรายละเอียดในส่วนนี้นะ เพราะว่าทีมงานยังไม่มีการประกาศวันที่ชัดเจนออกมา สำหรับอัปเดตแรกนั้นจะเป็นการเพิ่มผู้รอดชีวิตคนใหม่เข้ามาอย่าง Escapologist หรือว่านักโทษแหกคุก ส่วนตัวผมค่อนข้างชอบตัวละครนี้ฮะ มันมีความแตกต่างกับตัวละครอื่นๆในโลก Identity ไฟ นั่นเองครับ จุดเด่นของตัวละครนี้น่าจะมีการถือโซ่ตรวนครับ ไม่แน่ใจว่าจะเป็นไอเทมประจำตัวของเขาหรือเปล่า ส่วนทางด้านของทรงผมเนี่ยต้องบอกเลยว่ามาแบบหัวเม่งเลย แล้วก็มีรอยบากอยู่ด้วยครับ ต้องบอกเลยว่าโคตรเท่โคตรอันตรายจริงๆสำหรับตัวละครนี้ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะได้ตัวละครนักโทษแหกคุกแล้วก็จะต้องสุ่มในลูกแก้วกาชาและคาดกันว่าจะเป็นลูกแก้วกาชาลูกต่อไปนี่แหละฮะ อัปเดตที่สองจะมีการเพิ่มตัวละครนักล่าหรือว่า Hunter เข้ามาใหม่อย่าง คิว เอส นักสนุกเกอร์ จะเป็นตัวละครเพศชายครับ สวมใส่กางเกงขายาวครับ มีเสื้อกั๊กนะฮะ แล้วก็เสื้อเชิ้ตด้านในสีขาว มีไม้สนุกเกอร์คาดกันว่าจะเป็นอาวุธประจำตัวของเขา ส่วนหน้าตาและทรงผมก็ต้องบอกเลยว่าหล่อใช้ได้เลยฮะส่วนวิธีการรับทางด้านของนักสนุกเกอร์นั้นก็จะต้องสุ่มในลูกแก้วกาชาครับ ซึ่งคาดการว่าจะมาหลังจากนักโทษแหกคุก ตอนแรกที่ผมเห็นขาของนักสนุกเกอร์ผมแอบคิดถึงขาฟูลสโกเหมือนกันมีความคล้ายมากๆ ใบหน้าก็มีความคล้ายกับปุโรหิตหรือว่าเฮอร์มิต แต่ถ้าเกิดดูดีๆแล้วตัวละครนี้คล้ายๆกับสิงโตในด่านมูลลิตหรือว่าปาร์คหรือเปล่า ด้วยทรงผมและหางที่มีของเขา เพื่อนๆมีความรู้สึกยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกเราใต้คลิปได้เลย อัปเดตที่สามจะมีการเพิ่มผู้รอดชีวิตคนใหม่อย่าง Lanternist หรือว่าคนฉายหนัง โดยอุปกรณ์ของเธอนั้นจะเป็นเครื่องฉายหนังแบบยุคเก่าครับ ที่จะต้องใช้เปลวเทียนในการฉายหนังออกมานั่นเอง ส่วนตัวละครนี้เป็นตัวละครเพศหญิงสวมใส่ชุดสีดำยาว น่าจะเป็นชุดพนักงานฉายหนังหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะ หน้าตาเนี่ยก็แอบมีความคล้ายกับบาร์เมดไม่น้อยเลยฮะตัวละครนี้จะมาหลังสุดเป็นตัวละครสุดท้ายเลยฮะสำหรับการอัปเดตลูกแก้วกาชานั่นเองครับ ก็ต้องบอกเลยว่ามีความสวยงามมีความเท่อยู่ครับสำหรับตัวละครนี้แต่ว่าต้องมารอดูแหละว่าความสามารถของเครื่องฉายหนังของเธอจะสามารถต่อกรกับ Hunter อย่างไรได้บ้างนั่นเอง อัปเดตที่ สี่ จะมีการเปิดตัว skin ซีรีส์ใหม่อย่าง Whimsy ครับ ก็จะมาคล้ายๆกับพวก Ivory Tower คล้ายๆกับว่ายทวนน้ำ หรือในโปรเจกต์ดาวจรัสฟ้านั่นเองฮะ อันนี้ก็คือจะเป็นซีรีส์ใหม่เลยฮะ มาให้ทุกคนได้จับจอง ซึ่งภายในคลิปวิดีโอนี้มีการ spoil ตัวละครที่จะได้ skin ในโปรเจกต์ Whimsy นี้ไปด้วยครับ ไม่ว่าจะเป็น Forward Leo Bon Bon และตัวละครอื่นๆอีกมากมายเลยนั่นเองครับ แต่ว่าตัวละครแรกที่จะได้ skin ในโปรเจกต์ Whimsy ไปจะเป็นของ Whipping Cloud ครับ อัปเดตที่ ห้า จะมีการเพิ่มโหมดใหม่เข้ามาให้ทุกคนได้เล่นกันแบบดูโอหรือว่า สอง คน โดยเพื่อนๆจะต้องเข้าไปยังป่าลึกลับหรือป่าต้องมน จากนั้นก็ร่วมกันทำภารกิจก่อกองไฟเพื่อเอาชนะทีมอื่นๆ ก็คงจะต้องรอทีมงานปล่อยข้อมูลมาให้มากกว่านี้อีกหน่อยครับ ว่าโหมดนี้จะต้องเล่นยังไงนั่นเอง อัปเดตที่ หก จะมีการเพิ่มกิจกรรมการกุศลใหม่เข้ามาในตัวเกมครับ โดยในรอบนี้จะเป็นการเลี้ยงอาหารกลางวันฟรีนั่นเอง feel ก็จะคล้ายๆกับกิจกรรมการกุศลแพนด้าแดง หรือว่ากิจกรรมการกุศลที่ว่ามีเด็กหายครับ ทีมงานก็จะเอาเงินที่ได้จากการขาย skin หรือว่าสัตว์เลี้ยงต่างๆเนี่ยไปทำการกุศลครับ โดยจากภาพนี้เนี่ยคาดการณ์ว่า skin ที่จะมาก็น่าจะเป็นของบอนบอนหรือว่ากาทวิดีซิครับ อัปเดตที่ เจ็ดสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่มี skin ในโปรเจกต์ The Promised Neverland skin เหล่านี้กำลังจะกลับมาให้ทุกคนได้สุ่มกันอีกหนึ่งรอบ ซึ่งจะประกอบไปด้วย skin ของ Bloody Queen คนสวน ช่างแต่งศพ นักโทษ นักกีฏวิทยา The Ripper ช่างถ่ายภาพ Undead หญิงตาบอด แล้วก็กองหน้าครับ เพื่อนๆคนไหนที่รอโปรเจกต์นี้อยู่เตรียมเงินเตรียมทองไว้ให้พร้อมได้เลยฮะอัปเดตเรื่องที่ แปด จะเป็นการ collab กันระหว่าง Identity ไฟว์ กับ Frieren Beyond Journey End ผมต้องยอมรับตามตรงว่าผมไม่เคยดูอนิเมะเรื่องนี้เลยฮะ ถ้าเกิดเพื่อนๆน้องๆคนไหนเคยดูเนี่ย สามารถคอมเมนต์บอกเราได้เลยว่าเนื้อเรื่องมันเกี่ยวกับอะไร และตัวละครไหนควรจะได้ skin ของตัวละครอะไรไปนั่นเองฮะ อัปเดตที่ เก้า Identity ไฟว์ จะมีการ collab กับเกม Paper by วิวาใบสั่งตาย ซึ่ง skin ทองจะเป็นของนักปรุงน้ำหอมหรือว่า Perfumer ส่วน skin ม่วงจะประกอบไปด้วยนักโบราณวัตถุและนักเขียนนิยายนั่นเองฮะ ยอมรับตามตรงกันอีกหนึ่งรอบว่า Paper by หรือว่าวิวาใบสั่งตายเนี่ยผมไม่เคยเล่นนะสำหรับเกมเกมนี้ เพื่อนๆน้องๆคนไหนที่เคยเล่นเกมนี้เนี่ยสามารถมา spoil หรือว่าบอกได้ฮะว่าเกมนี้มีความสนุกมีความน่าเล่นขนาดไหนเผื่อวันหลังเราจะได้ไปลองเล่นบ้างนั่นเองครับ อัปเดตเรื่องที่ สิบ Identity ไฟว์ มีการ collab กับพระราชวังต้องห้ามครับ โดยโปรเจกต์นี้ยังไม่มีข้อมูลใดๆปล่อยออกมาจากทีมงานเลยฮะ ไม่แน่ใจว่าจะมี skin ไหมหรือจะเป็นรูปแบบการเล่นยังไงครับ เราคงจะต้องรอทีมงานมีการปล่อยข้อมูลเพิ่มเติมมามากกว่านี้สำหรับโปรเจกต์ collab ครับ หรือถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนที่มีข้อมูลเนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกผมใต้คลิปได้เลยฮะ แล้วเดี๋ยวผมจะเอามาปักหมุดให้ทุกคนได้ดูกันอีกหนึ่งรอบแล้วกันนะฮะ อัปเดตต่อมาจะเป็นการ collab กันระหว่าง Identity ไฟว์ กับเซี่ยงไฮ้ Astronomy Museum หรือว่าพิพิธภัณฑ์ดาราศาสตร์เซี่ยงไฮ้นั่นเองครับ จากข้อมูลที่ผมได้รับมาเหมือนจะเป็นการทำกิจกรรมเพื่อรับ skin ม่วงของตัวละครนั่นเองครับ แต่ยังไม่มีการ confirm นะ ว่าจะเป็นตัวละครไหนที่จะได้รับ skin ม่วงไปแบบฟรีๆฮะ อัปเดตต่อมาจะมีการเพิ่มเส้นเรื่องเนื้อเรื่องหลักบทใหม่ฮะ โดยในรอบนี้จะเป็นของนักกีฏวิทยาหรือ entomologist หากเราสังเกตที่เงาดีๆครับ เราจะเห็นร่าง hunter ของนักกีฏวิทยา ซึ่งร่างนั้นผมมองว่าน่าจะเป็นพวกแมลงหรือว่าผึ้งอะไรสักอย่างครับ ในการที่จะมาต่อกรกับพวกเหล่า survivor ส่วนเพื่อนๆคิดว่าจะเป็นตัวละครอะไรนั้นก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันได้เลย ผมจะมาอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนฮะ อัปเดตเรื่องที่ สิบสาม ทีมงาน Identity ไฟว์ มีการปรับเงินรางวัลการแข่งขัน e-sport ครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ ซี โอ เอ ไอ วี แอล หรือว่า ไอ เจ แอล ปรับเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวเลย โดยทางด้านของ ซี โอ เอ ครับ เพิ่มจาก สี่ ล้านหยวนเป็น แปด ล้านหยวน หรือถ้าเกิดจะตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ สามสิบหก ล้านบาท สำหรับ ไอ วี แอล หรือว่าลีกจีนครับ เพิ่มเงินรางวัลเป็น สาม ล้านหยวน ตีเป็นเงินไทยประมาณ สิบสาม ล้านบาทครับ สุดท้าย ไอ เจ แอล จากลีกญี่ปุ่นครับ เพิ่มเงินรางวัลรวมเป็น หนึ่ง ล้านหยวน หรือตีเป็นเงินไทยประมาณ สี่ล้านห้าแสนบาทครับ คราวนี้เรามาดูอัปเดตสุดท้ายเรื่องที่ สิบสี่ เกี่ยวกับซีรีส์ e-sport ครับ หลังจากที่ทีม โอ พี เอส ปล่อยให้ทุกคนได้จับจองกันไปที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ทีมงานมีการปล่อยวิดีโอ preview ทีม บี แอล เค มาให้ทุกคนได้ดูกันแล้วฮะว่ามีตัวละครอะไรบ้าง โดยตัวละครแรกจากทีม บี แอล เค ได้แก่ เทรซี่ครับ จะเป็น skin ของ mechanic หรือว่าช่างเครื่องกล ต้องบอกเลยว่า skin นี้มีความน่ารักมากๆ และเจ้าจอยของเขาก็มีการเปลี่ยนรูปแบบไปด้วยฮะตัวละครที่สองจะเป็น บี แอล เค Aesop ครับ จะเป็น skin ของช่างแต่งศพ หรือว่า Embalmer นั่นเองฮะ ก็ต้องบอกเลยว่า skin นี้หล่อเท่จริงๆ มาพร้อมกับแมสผ้าปิดปากของเขาครับ ต่อมาสมาชิกคนที่สามได้แก่ บี แอล เค Eli ครับ จะเป็น skin ของ Seer หรือว่าผู้หยั่งรู้ skin นี้เปิดหน้าเปิดตาไม่ได้ปิดบังใบหน้าเหมือนเดิมแล้วครับสมาชิกคนที่สี่ได้แก่ บี แอล เค Genji จะเป็น skin ของ batter หรือว่านักคริกเก็ตนั่นเองฮะ feel ก็เหมือนนักกีฬาเลยฮะ โคตรเท่โคตรอันตรายสำหรับ skin นี้ ผ่านไปแล้ว สี่ ตัวละคร Survivor ครับ ยังขาด hunter อีกหนึ่งตัวละคร ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเหมือนจะมีการ spoil ออกมาด้วย จากที่ดูหลายๆคนเห็นพ้องต้องกันว่าน่าจะเป็นมิชิโกะหรือว่าเกอิชา เพื่อนๆได้ดูแล้วรู้สึกว่าเป็นเกอิชาเหมือนกันหรือเปล่า สามารถคอมเมนต์บอกเราใต้คลิปได้เลยนอกจากทีมงานจะมีการ spoil hunter จากทีม บี แอล เค ออกมาแล้ว ยังมีการ spoil ทีม e-sport ทีมต่อไปด้วยครับ ซึ่งทีมต่อไปเนี่ยคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นทีม เอส อาร์ อี หนึ่งตัวละครที่มีการเปิดเผยออกมาแล้วนั่นก็คือนักบินกองทัพหรือว่า Coordinator จากการที่เขาได้ Best Direction ในการแข่งกับ บี แอล เค นอกจากนั้น hunter ของทีม เอส อาร์ อี อาจจะเป็นอีตาควาหรืออัศวินราตรีได้เช่นเดียวกัน เพราะจากวิดีโอ preview เนี่ยมีการต่อสู้กันระหว่าง Mechanic และก็อีตาควานั่นเองครับ เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนได้ดูคลิปวิดีโอการโปรโมทซีรีส์ e-sport ของทีม บี แอล เค ทั้งหมดโดยที่ไม่มีเสียงผมกั้นกลาง เพื่อนๆจะได้ส่อง skin กันได้อย่างเต็มที่ครับว่าแต่ละ skin มีความสวยงามมากน้อยขนาดไหน และนี่ก็คือ สิบสี่ เรื่องอัปเดตใน Roadmap ปีนี้ครับ เพื่อนๆชอบไม่ชอบอะไรยังไงสามารถคอมเมนต์บอกเราใต้คลิปได้เลย คลิปนี้น่าจะประมาณนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป บ๊ายบาย สวัสดีครับ
Composed of five college classmates, faced a narrow defeat against the seasoned powerhouse team S R E.
Bring their journey in the C O A preliminaries to an unexpected halt. Now, as the team members graduate and embark on
Late nights, bright screens, countdowns begun, dreams a night. We're all in, no turning back, one last chance. We hold on tight. We sink in time, side by side tonight. We cross the line with hearts alright. We chase the dream. We shine so bright, all feels right. Clock hands spinning, time won't slow. Every moment drifts and fades away. Now the moment feels past, hold it tight. We rise as one under the neon lights, chasing the legends, rival glory. We won't fall through the fire, won't fade. We feel the thunder, hear the call, we won't back down. We were born to rise up, we stand tall and push on. Flames burn, we rise. Late nights racing fast, yet we won't break. Every step, play, move, every risk, we take the lead. We chase the light, breaking all chains. Now clock hands turning, time moves on, all fading as those tears are gone. Not just a game, we build a name. We rise as one under the neon lights. Chasing the legends, rival glory, we won't fall through the fire, won't fade. We feel the thunder. Hear the call, we won't back down. We were born to rise up, stand tall and push on. Flames burn, we rise. We rise as one. We rise as one, we stand with pride.